ตอนนี้ผมจะใส่หงให้พระอาจารย์แจ้3ตัวครับแล้วก็ใส่กระหนกด้านบนครับอาต่อยครับ จะใส่กระหนกด้านบนครับ อาต่อยถ้าผมไม่อยู่ผมหนีไปคาราบาวนะครับ <laughs> บัตร140 บาทเองครับ อาต่อยคนจัดงานครับคุณนา แล้วอาต่อยไปดูไหมครับ <laughs> อาต่อย เขาเฝ้า อาต่อยเฝ้างานด้านนอกครับ 140 บาทเองครับโต๊ะเหลือ20โต๊ะแล้วตอนนี้ ถ้าเกิดเข้าไปนี่ผมสร้างหนี้เพิ่มแน่นอนนะดูแล้ว ตังที่เก็บไว้ใช้หนี้หลังงานเลิกนี่หมดแน่ อยู่นี่แหละครับว่า พระอาจารย์แจ้ให้ดีที่สุดครับขอให้พระอาจารย์แจ้คุ้มครองครับอย่าดูกระหนกด้านบนกันตรงนี้กับตรงนี้ ขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับเสร็จพระอาจารย์แจ้อย่ามาดูอีกองค์หลวงพ่ออีกองค์ครับครับ ให้ <laughs> พระอาจารย์แจ้คุ้มครองครับพ่อค้าแม่ค้า ที่ตลาด โอเคครับที่ตลาด โอเคครับ ถ้าผมไม่อยู่ผมบอกทุกคนว่าผมหนีอยู่ในงานคาราบาว บัตรโต๊ะ140 บาท ครับผมวาดพระอาจารย์แจ้ต่อแล้วครับ
นะครับบัตรราคา คาราบาวครับศิลปินระดับตำนาน
อาจารย์แจ้คุ้มครองครับวาดต่อแล้วครับ โอ้ติดเท้าไปด้วยโทษดีครับโนไม่มีสแตนใหญ่ขอโทษดีครับวาดรูปใหญ่จัด ขอโทษทุกคนบนโลกอย่างสูงที่วางท่านกับพื้นครับ โอ้น่ารักจังเลย <laughs> ติดเด็กๆไปด้วย จำมั่มเลย โอ้ดูลูกโป่งแล้ว